สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกันกับแปลปกสลากจากช่องช่างนุพารวย งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งงวดที่ผ่านมาสำหรับสายวิ่งสายรูด ทางช่องได้ให้เป็นเด่นสองก็ได้เข้ากันตรงๆไปเลยสำหรับสายวิ่งสายรูด และผลหวยย้อนหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้เข้าตรงๆกันเลยคือ เจ็ดเก้า ก่อนที่จะไปแปลปกสลาก หรือภาพปริศนาจากปกสลาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องช่างนุพารวยด้วยนะคะ
คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
มาดูภาพตัวอย่างปกสลากจากกองสลากงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรูปภาพเกี่ยวกับดอกไม้ก็คือดอกป๊อปปี้ ซึ่งเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับวันทหารผ่านศึกที่จะถึงนี้ค่ะ ตามรูปภาพหน้าปกสลากงวดนี้ เขียนไว้ สาม กุมภาพันธ์ ดอกป๊อปปี้บานวันทหารผ่านศึก ซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับวันทหารผ่านศึก แอดมินก็จะแปลตัวเลขภาพปริศนาจากหน้าปกสลากให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน งวดนี้สำหรับท่านไหนแปลได้เป็นตัวไหนก็สามารถแนะนำกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ตามที่แอดมินดูนะคะ ตัวเลขที่เห็นในปกสลากก็จะเป็นวันที่ สาม กุมภา แอดมินจะให้เด่นตัวแรกก็คือเด่นสาม ต่อมามาสังเกตที่ตัวรูปภาพเป็นดอกป๊อปปี้ ซึ่งเด่นชัดๆก็คือสี่ดอกที่บานสะพรั่งสวยงามกันเลยนะคะ มีสี่ดอก ซึ่งแอดมินก็จะจับให้เป็นรองสี และดูสังเกตดีๆนะคะ ก็คือว่าดอกไม้จะมีทั้งหมดรวมกันก็คือหกดอก แต่มีสองดอกที่ไม่บานเต็มที่ แอดมินก็จะเพิ่มรองเป็นสองอีกตัวหนึ่งให้นะคะ สรุปตัวเลขจากภาพหน้าปกสลากสำหรับเลขสามตัวแอดมินจะจับให้เป็นดอกไม้มีทั้งหมดหกดอก บานสี่ดอก แล้วก็ไม่บานเต็มที่สองดอก ทางแอดมินจะจับเป็นตัวเลขให้ก็คือ หก สี่ สอง และอีกชุดหนึ่งแอดมินจะจับให้ก็คือ ตัวเลขที่เห็นเด่นเป็นชัดๆก็คือเลขสามกุมภา ซึ่งแปลเป็นตัวเลขได้ก็คือ สามศูนย์สอง นี่ก็เป็นตัวเลขสามตัวจากหน้าปกสลาก มาดูตัวเลขสองตัวที่แอดมินจะจัดให้นะคะ ก็คือ หกสี่ หกสอง สี่สอง สามศูนย์ ศูนย์สอง และสามสอง นี่ก็เป็นสรุปตัวเลขจากภาพหน้าปกสลาก งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเรามาดูความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับภาพหน้าปกก็คือวันทหารผ่านศึก วันทหารผ่านศึกนี้เริ่มก่อตั้งวันที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ทหารผ่านศึกได้ถูกนิยามขึ้นหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง และก่อตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ซึ่งก็คือวันที่สามกุมภาพันธ์ สองสี่เก้าหนึ่ง ตัวเลขที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับวันทหารผ่านศึกก็จะมีที่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง สองสี่เก้าหนึ่ง ท่านผู้ชมท่านไหนสามารถนำไปเสี่ยงโชคหรือพิจารณาดูก็ได้นะคะ งวดนี้สำหรับอาจจะมาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับวันเดือนปีและพศนี้นะคะ มาดูกันต่อที่สำหรับดอกป๊อปปี้ ประเทศไทยจะจัดจำหน่ายในวันทหารผ่านศึก ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อดำเนินการสมทบทุนช่วยเหลือทหารและครอบครัวทหารผ่านศึกที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศจึงได้เลือกดอกป๊อปปี้สีแดงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในวันทหารผ่านศึกค่ะ ต่อมามาดูกันต่อที่ผลสลากย้อนหลังปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คืองวดที่ผ่านมาที่ทางช่องและแอดมินได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็คือทางช่องได้บอกไปว่าเลขสามตัวบนก็คือ เก้าเจ็ดเก้า และ หกหนึ่ง ต่อมางวดที่ผ่านมานี้ก็คืองวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้ออก เจ็ดเก้า กันตรงๆไปเลย และคลิปนี้ทางช่องก็จะได้นำเสนอและให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อพิจารณาเป็นช่องทางหรือแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งงวดปัจจุบันก็คือ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางช่องก็จะได้ย้อนหลังงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นั่นก็คือตัวเลขดังต่อไปนี้ก็คือ รางวัลที่หนึ่งก็คือ หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม สำหรับสามตัวท้ายก็คือ ศูนย์หกสาม และต่อมามาดูที่สองตัวล่างก็คือ ศู นย์เก้า และสำหรับสามตัวหน้าเผื่อท่านผู้ชมจะได้พิจารณาหรือ สามารถนำไปเป็น ตัวเลขที่เสี่ยงโชคหรือว่า ชอบได้นะคะ ก็คือ สามตัวหน้า สี่ห้าสี่ และ เก้าสี่สาม ต่อมาดู ที่ตัวเลขสามตัวท้ายก็คือ ห้าสี่สี่ และ ห้าสี่เก้า นี่ก็เป็นตัวเลขผลสลากย้อนหลังงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยเบอร์ สมปรารถนาเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านค่ะ
คนเราโชคลาภวาสนาไม่เท่ากัน บางคนมีโชคลาภมาก บางคนมีโชคลาภน้อย วันนี้ช่างนุก็เลยได้เอาคาถา ถูกหวยของหลวงปู่สวง แห่งวัดบ้านไผ่พัฒนา เทวดาเดินดินได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภเสริมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดังใจคิดกับคาถาถูกหวยของหลวงปู่สวง ตั้งจิตฟังตาม หรือว่าจะสวดไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สหหวยยังเอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กลุยเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สวดก่อนซื้อหวย สวดก่อนนอน คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวย ตามเวลาที่สะดวก สวดภาวนาร้อยแปดจบได้ยิ่งดีมากเลยนะครับ ท้ายสุดสุดท้าย ขอบารมีของหลวงปู่สวงได้โปรดเมตตา โปรดโชคโปรดลาภ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนได้รางวัลที่หนึ่งกันทุกๆท่าน สวัสดีครับ